สวัสดีครับ ผมนายก้องเกียรติ สว่างศรี อยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่3/10 โรงเรียนกาญจนาภิเษกวิทยาลัยสุพรรณบุรีครับ พระอภัยมณีตอนพระอภัยมณีหนีนางผีเสื้อ พระโฉมยงองค์อภัยมณีนาถเพลินประพาสพิสดูหมู่มัดช้างเหล่าฉลามล้วนฉลามตามกันมาคอยเคลื่อนคลาคลายคลายในสายชนชนากอยู่คู่ชนากไม่จากคู่ขึ้นฟองฟูพ่นฟองละอองฝนฝูงพิมพาพาฝูงเข้าแฝงวนบางผุดพ่นฟองน้ำบางดำจรกระโหเรียงเคียงกระโหขึ้นโบกหางลอยสร่างกลางกระแสแลสลอนมังกรเกี่ยวเลี้ยวลอดกอดมังกรประชุมซ้อนแฝงชนขึ้นวนเวียนฝูงม้าน้ำทำท่าเหมือนม้าเพ่นขึ้นลอยเล่นเลี้ยวลัดชวัดเฉวียนตะเพียนทองท่องน้ำนำตะเพียนดาษเดียนดูเพลินจนเกินมาเห็นละเมาะเกาะเขาเขียวชอุ่มโคตะคุมเคียงเคียงเรียงรุกค้างจะเลี้ยวสายสายสมุทรสุดสายตาจะแลขวาควันคุมกลุ่มพระโยมจะเลี้ยวดูสุริแสงเข้าแฝงเมฆให้วิเวกหวาดองค์พระทรงชม ฟังสำเนียงเสียงคลื่นดังครืนโครม ยิ่งทุกข์โทมนัสใน ฤทัยทวี พระสุนทรโวหาร ผู้ ขอบคุณครับ